สวัสดีครับพบกันเช่นเคยกับพีทพาชมรถยนต์มือสองคันคุณภาพเกรด A วันนี้นำ Fortuner 2.8 ขับ 4 ปี 2018 มานำเสนอ นะครับ ตัวนี้เปิดตัวป้ายแดงก็อยู่ประมาณ1.6 ล้านนะครับ1.6 ล้านหน่อยๆเลย นะวันนี้ ที่เพชรยนต์นะครับ เปิดเพียงแค่1,200,000 บาทถ้วนนะครับ ปี 18 นะครับ ไมล์แค่ 46,000นะครับ ตัวนี้เป็นตัว 2.8 ขับ 4 เป็นตัว Sigma 4 นั่นเอง นะรูปร่างหน้าตานะครับ นะโฉบเฉี่ยวสวยงาม นะครับ สไตล์ลุยๆอยู่แล้วสำหรับตัว Fortuner นะครับ นะ ตัวเครื่อง 2.8 เนี่ยนะครับก็ 177 แรงม้านะครับ ยิ่งเป็นตัว Sigma 4 นะครับ สามารถที่จะเลือกโหมดขับขี่ได้นะครับ ไม่ว่าเป็นขับ 2 ขับ 4 นะก็ยิ่งตอบสนองต่อการ ใช้งานนะครับ การใช้งานก็ยืดหยุ่นขึ้น แล้วก็ ลุยได้นะครับ ไม่ว่าจะขับเท่ๆเข้า เมืองทำธุระหรือว่าขับลุยบนท้องถนนขรุขระ นะครับหรือเดินทางไกลนี่ก็ตอบโจทย์ได้ดี นะครับก็ถือว่าไปได้ทั่วไทยแหละนะครับ มาดูรายละเอียดกันคันนี้นะครับ นะในส่วนของไฟหน้านะครับนะสไตล์ของตัว Fortuner เนี่ยก็จะเป็นไฟหน้าแบบ โปรเจคเตอร์นะครับแบบหลอด Bi-beam LED ก็คือ ไฟสูงต่ำนะครับอยู่ในโคมเดียวกันนะครับระบบเปิดปิดไฟหน้าก็เป็นออโต้นะครับ ไฟตัดหมอกตัวนี้เป็นปี 2018 แล้วก็จะได้เป็นไฟตัดหมอกแบบ LED นะครับแบบหลอด LED แล้ว นะ ไฟ Daytime Running Light นะครับก็ ยังเป็นทรงเดิมๆอยู่นะครับสไตล์ของตัว Fortuner นะ ในส่วนของ ด้านข้างนะครับ นะตกแต่งด้วยคิ้วขอบบังโคลนนะครับขนาดเล็กก็ดูเข้ารูปเข้าทรงดีนะครับ รวมไปถึงล้อเนี่ยก็เป็นสี two-tone นะครับสีเทาปัดเงานะขอบ 18 นะครับ ได้ยางขอบ 18 นะครับ นะดอกยางก็เหลือเยอะอยู่นะครับนะมาพร้อมกับรถแหละนะครับยางปี 18 นะครับขอบ 18 นะก็ยางแบบ เป็น all terrain แหละนะครับ ก็ใช้ได้อีกหลายปีนะครับในส่วนของ ไฟเลี้ยวนะครับก็ติดที่กระจกมองข้างนะครับนะเป็นไฟ LED แล้วนะครับ คันนี้ติดฟิล์มให้นะครับรอบคันเลยนะครับบานหน้าเต็มก็อากาศบ้านเรามันร้อนเนาะนะครับลุยหน่อยก็ต้อง ติดฟิล์มให้นะครับเป็นฟิล์มกันร้อนแต่ไม่ได้มืดนะครับเพราะว่าเป็นรถลุยๆรถใหญ่เนี่ยถ้าติดฟิล์มมืดเกินไปมันก็จะ ยากนะครับต่อการ control ต่อการถอยการขับต่างๆก็ว่าไป นะ ในส่วนของตัวรถโดยรวมนะครับเส้นสายต่างๆเนี่ยอันนี้รับประกันเลยนะความแท้ความเดิมนะครับรถเนี่ยคัดสรรมาแล้วนะครับ ดูเหลี่ยมสันคมบางนะครับสี ไม่มีในเรื่องของอุบัติเหตุหนักไม่มีเรื่องของชนหนักแน่นอนนะครับ นะพวก กริล ไฟโคมไฟท้ายต่างๆเนี่ยอันนี้ก็ อาศัยหลักการนะครับมวลอากาศนะออกแบบนะแอโรไดนามิกเขานะครับ อันนี้ก็เป็น Sigma 4นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวขับ 4 ขับ 2 นั่นเองนะครับ จะเลือกโหมดได้ตามใจนะครับ 2.8 นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ขนาด 2,800 ซีซีนะแล้วก็ มีออปชั่นนะครับกล้อง ถอยมาให้นะครับ ตรงสปอยเลอร์หลังเนี่ย มีไฟเบรกดวงที่3ให้เป็น LED นะครับเสาอากาศด้านหลังนี่ก็เป็นแบบครีบฉลามนะก็คือสปอยเลอร์หลังนี้ก็ออกแบบทรงเข้ากันดีแหละนะครับ นะสวยงามอยู่แล้วนะครับรูปแบบการดีไซน์รูปลักษณ์ภายนอกดูดีนะครับสำหรับ Fortuner นะครับ นะผมว่าเป็นรถที่ดูแล้ว นะสบายตานะครับดูแล้ว สวยงามหรูหราด้วยนะ ในส่วนของภายในนะครับอันนี้ก็เป็นพื้นที่เก็บสัมภาระด้วยเป็นพื้นที่ ใช้สอยอเนกประสงค์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะบรรทุกไม่ว่าจะสัมภาระต่างๆก็ สามารถที่เพิ่มพื้นที่ได้นะครับด้วยการ นะครับพับเบาะขึ้นแล้วก็แขวนไว้นะครับ ในส่วนของตัวนี้ก็เป็นตัวแขวนไว้ด้านข้างตัวนี้นะครับ ปรับระดับได้นะให้ตึงได้ให้หย่อนได้นะครับก็แนะนำให้ ทำตึงๆไว้ดีกว่านะครับทำตึงๆไว้นะครับได้ไม่มีเสียงดังเวลาวิ่งไปจะได้ไม่ โยกไม่คลอนนะครับ อย่าพวกเครื่องไม้เครื่องมือนะอันนี้ก็ จะอยู่ตรงนี้นะครับไม่ว่าเป็นแม่แรงพวกเครื่องมือต่างๆนะครับตรงนี้ก็เป็นฮุกนะครับไว้สำหรับเกี่ยวสำหรับห้อยได้ นะครับ มีช่องเสียบ power outlet อยู่นี่ตรงนี้ที่หนึ่งนะครับนะก็ให้มานะครับ นะ ในส่วนของแสงสว่างด้านหลังเนี่ยนะครับอันนี้ก็มีมาด้วยนะครับ มือจับนะครับมีมาให้ทุกตำแหน่งเลยเห็นไหมมือจับหลังคาเนี่ยนะครับ ผู้โดยสารนั่งเนี่ยก็สามารถที่จะจับได้นะครับ นะ อันนี้เดี๋ยวผม ลองเบาะลงให้เห็นไหม ปลดลงมาก็วางมัน ก็วางได้นะครับแต่ก็ต้องอันนี้ก่อนนะเห็นไหมเอาตัวนี้ นะครับนี่ลงก่อนแล้วก็วางนะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับไม่ได้ยากอะไรนะครับ ก็ดึงขึ้นไปเลยนะครับนี่วางได้ นะนี่คือการ ใช้เบาะนะครับเนี่ยก็เป็นหัว ที่รองศีรษะนะครับก็สามารถปรับได้1ระดับนะครับ ระดับหนึ่งนะครับ นี่คือการเก็บการพับ นะหรือว่าการใช้งาน นะสำหรับเบาะด้านหลังของ Fortuner นะครับ มาดูในส่วนของภายในกันดีกว่านะครับอันนี้มีอะไรบ้าง นะกุญแจเป็นแบบรีโมทนะครับเป็น แบบ Smart Entry แล้วมีปุ่ม Smart Entry นะครับ ไม่ต้องใช้กุญแจออกมาสามารถกดปุ่มแล้วก็เข้าตัวรถได้เลยนะครับ ระบบ Push Start นะไหม เป็น Engine Start Stop แล้วนะครับ ก็ พัฒนาขึ้นมาจาก gen ก่อนจากรุ่นเก่าๆเยอะนะครับสำหรับตัว Fortuner ตัวนี้ก็ถือว่าลงตัวนะครับ ในส่วนของ กระจกนะครับ เป็นออโต้ทั้ง 4 บานเลยนะครับ มีระบบป้องกันการหนีบมาให้ด้วยนี่อันนี้สุดยอดเลยนะครับนะโอเคเลยล็อกกระจก central lock มาให้ปรับพับกระจกมองข้างแบบไฟฟ้านะครับนะตัวนี้ก็ยังมีลำโพงเสียงแหลมมาให้ด้วยนะครับ tweeter นะครับ entertain ได้นะครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะ ครับเป็นมัลติฟังก์ชันเลยทั้งสองข้างเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ ข้อมูลรถต่างๆนะครับ ตรงจอ MID ตรงกลางนี้นะครับ ในฝั่งนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ มัลติมีเดียต่างๆนะครับ นะ มี cruise control ด้วยนะครับ นะมี cruise control paddle shift ไหม นะครับ เนี่ยก็เป็นสวิตช์เปิดปิดไฟหน้าแบบออโต้ด้วยนะครับ ถ้าเราเปิดเองก็ได้นะครับ แต่ปกติก็ตั้งไว้ที่ออโต้ง่ายดีสะดวกดีนะครับ ไม่ต้อง กลัวลืมเปิดไฟนะครับ บางทีวิ่งไป อาจจะลืมเปิดไฟก็อันตรายได้ด้วยนะครับ มี navigator นะครับนะจอสัมผัสแล้วนะครับ ตัวนี้ ฟอนต์สวยมากเลยนะครับถือว่าลงตัวนะครับ พวกนี้ก็soft หนังหุ้มหนังมาให้นะครับ ตัวนี้เป็น cool box นะ สามารถที่จะ แช่นะครับ เครื่องดื่มกระป๋องเย็นๆไว้ได้นะครับ เดินทางไกลๆนะ Air Auto นะครับ Air Auto นะ ตัวนี้ก็เป็นโหมดช่วยลงทางลาดชัน ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ 4นะครับ จะ 4 High นะครับ 2 High นะ เป็น H2 H4 หรือว่า L4 ก็ได้นะครับ อยู่ที่เราเลือกโหมดการใช้งานตามสภาวะท้องถนนนั่นแหละนะครับ พวกคอนโซลต่างๆเนี่ย soft touch พวกเนี้ย เป็นลายไม้นะครับหรูหรา นะหรูหราเกียร์อัตโนมัตินะครับนะมี โหมด S มาให้ด้วยนะครับ shift up shift down เกียร์ได้ หรือว่าจะเปลี่ยนพวกตรงเนี้ยตรงเกียร์เนี่ยตรงพวงมาลัยได้ด้วยนะครับ นะ มี Eco Mode Power Mode นะครับ มี Traction Control มี Idling Stop Start นะ ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับสำหรับตัว Fortuner ตัวนี้นะครับถุงลมนิรภัยได้มา 7 ตำแหน่งนะครับ โอ้โห ได้มาเต็มๆนะครับ เรื่องความปลอดภัย นะ ในเรื่องของระบบต่างๆนะครับ ABS EBD BA นะครับ TRC HAC นะครับ DAC โอ้เยอะมากนะครับ ระบบความปลอดภัยค่อนข้างดี แล้วตัว พวก setup ช่วงลงช่วงล่างต่างๆนะทำมาดีมากนะครับ น่าใช้ขึ้นกว่าเยอะนะครับ ราคาก็ มือ 2 ปี 2018 ไมล์แค่ 40,000 อย่างเงี้ยนะครับ ก็เพียงแค่1,200,000นะครับ ประหยัดมาก็หลายแสนนะครับ 400,000 กว่านะ ก็ถือว่ายังน่าใช้นะครับ ดูนะครับความเดิมนะ เนี่ยพวกเบาะพวกอะไรเนี่ยสี นะครับ เป็นสี charcoal นะครับ charcoal ชานมนะ อยากออกน้ำตาลอ่อนๆหน่อยนะครับ เบาะปรับไฟฟ้านะครับคู่หน้านะครับ คนขับปรับได้8ทิศทางด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ การพับเบาะ ครับเบาะแถว2นะครับ นั่งสบายนะครับมีที่ วางแขนมาให้ด้วย เวลานั่งนะรู้สึกสบายนะครับตำแหน่งองศาต่างๆเนี่ยนั่งแล้วมันเต็มขาดีนะครับมันรองรับเต็มขาดี นะครับลองมาสัมผัสลองมานั่งดูนะครับแล้วก็อุปกรณ์ ต่างๆนะครับเนี่ยด้านหลังนี่ก็ปรับแอร์ได้นะครับปรับแอร์เองได้แล้วก็ เพิ่มพัดลมอ่ะแรงพัดลมได้นะครับนะช่องแอร์ต่างๆมือจับขึ้นลงต่างๆมีครบนะครับเห็นไหม นะในส่วนของพวกเนี้ยนะครับ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆพวกเนี้ยนะครับเป็นที่แขวนนะครับบางทีเรา ต้องการแขวนสัมภาระต่างๆไม่ว่าจะเป็นอาหารของกินหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับกระเป๋าจิงโจ้ก็มีมาให้นะตรงนี้สองข้างเลยนะครับรวมไปถึง ช่องชาร์จนะครับ DC Power ด้วยแล้วก็ตรงเนี้ยเป็นไฟ AC ด้วย100 วัตต์ด้วยนะครับอันนี้ก็ให้มานะครับพื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับตัวนี้ นะวิธีการขึ้นเบาะ แถว3อันนี้ก็ไม่ยากนะครับกดทีเดียว สปริงมันจะยกตัวขึ้นมาเลยเห็นไหมง่ายมากๆนะครับจะขึ้นฝั่งนู้นฝั่งนี้ก็ได้เพราะเบาะนี่มันแยก 60-40 นะครับถ้า สะดวกหน่อยก็ขึ้นฝั่งนู้นนะครับเพราะว่าฝั่งนู้น60มันกว้างนะครับแต่ถ้าจะขึ้นฝั่งนี้ก็ได้นะครับก็กดมันก็ยกขึ้นเหมือนเดิมนะครับเหมือนกันนะ ง่ายๆนะครับเข็มขัดนิรภัย UR 3 จุดทุกตำแหน่งเลยนะครับตรงคนขับนี่เป็นแบบดึงรั้งกลับผ่อนแรงอัตโนมัติด้วยนะครับอันนี้ก็ ออปชั่นนะครับเนี่ยเบาะแถว 3 สุดท้ายเนี่ยนะครับการออกแบบลักษณะนี้เป็นขั้นบันไดนะครับเป็นแบบ theater seat นะครับก็เป็นแบบเหมือนกับโรงหนังอ่ะนะครับนั่งแล้วไม่ทำให้เราเวียนหัวไม่ทำให้เราเสียวิสัยทัศน์นะครับสามารถมองเห็นด้านหน้าได้สะดวกสบายนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับ ลองมาดูนะครับใครที่ ยังไม่เคยนั่งยังไม่เคยลองก็ลองมานั่งดูนะครับนะมันอาจจะเป็นรถ ที่ ราคานะครับก็ถือว่าแรงแต่ก็สมกับค่าตัวนะครับสมกับ ออปชั่นสมกับคุณสมบัติของเขานะครับยิ่งเป็น พวกตัวท็อปๆอย่างเงี้ยนะครับอย่างป้ายแดงนี่ก็1.6 ล้าน 1.7 ล้านนะครับมือสองเนี่ยก็ถูกมาหลักหลายแสนเลยก็ถือว่าคุ้มค่าเลยนะครับสำหรับรถที่ผมเอามารีวิวเนี่ยทุกๆคันเนี่ยก็รับประกันกันไปเลยนะครับไม่มีในเรื่องของอุบัติเหตุไม่มีเรื่องของชนนะครับดังนั้นซอกในนะครับ พวกคานหน้าด้านข้างต่างๆสามารถที่ตรวจสอบได้เลยนะครับเช็คศูนย์เช็คระยะตลอดเลยรถทุกคันนะครับอันนี้ก็การันตีกันไปว่าสวยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังด้านข้างต่างๆเนี่ยนะครับยืนยันกันไปเลยนะครับยืนยันนอนยันกันไปเลยว่าเดิมนะครับอันนี้ก็การันตีไปสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสามารถที่โอนจองล็อกรถคันนี้ไว้ได้เลยหรือว่าโทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์นะครับ0961499985นะครับคันนี้เป็น 2.8 ขับ 4 Sigma 4 นะครับเป็นตัว Sigma 4 นั่นเอง ปี 2018 ไมล์ 46,000 น่าใช้มากๆกับราคาเพียงแค่ 1,200,000 บาทนะครับเฮ้ยบางคนก็จะบอกว่าเฮ้ยพีททำไมไม่เอาตัว ต่ำล้านมานะครับต่ำล้านต้องปี 15 นะครับบางคันไม่ไปเกือบ 300,000นะครับถึงจะต่ำล้านนะ ขนาดปี 15 16 อย่างเงี้ยนะครับไม่ไป 200,000 300,000 แล้วยังราคาอยู่ 900,000 กว่าก็มีนะครับอันนี้ต้องเล่าสู่กันฟังนะครับสภาพของรถนะครับสภาพของรถด้วยแล้วก็ปีของรถด้วยอย่างตัวนี้ปี 2018 นะครับสภาพนี่แทบจะบอกว่าน้องๆป้ายแดงเลยเพียงแค่1,200,000 บาทเท่านั้นถือว่าถูกมากๆในท้องตลาดนะครับอันนี้เข้ามาดูกันมาลองขับได้นะครับทุกคันผมยินดีบริการยินดีให้คำปรึกษานะครับคันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับมีเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับถ้าหากซื้อสดของผมมี VAT นะครับมี VAT อันนี้ต่อรอง VAT กันได้นะครับมาคุยกันนะครับทุกเงื่อนไขเลย นะสำหรับวันนี้ก็ ลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ